สัญญาขายผ่อนชำระกรรมสิทธิ์เป็นของใคร กไก่ ผู้ซื้อ ขอไข่ ผู้ขาย คอควาย ผู้ผ่อนชำระ งองู ผู้ขายฝาก คำตอบนะครับ ขอไข่ ผู้ขาย การชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกรณีทำให้ทรัพย์สินเสียหายสามารถทำได้ตามข้อใด กไก่ นำทรัพย์สินนั้นไปซ่อมแซม ขอไข่ ใช้ราคาทรัพย์สินที่เสียหาย คอควาย ซื้อทรัพย์สินชนิดและประเภทเดียวกันมาใช้แทน งองู ถูกทุกข้อ คำตอบนะครับ งองู ถูกทุกข้อ กรณีที่ผู้ขับขี่ขับรถไปชนบุคคลอื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส นอกจากผู้ขับขี่จะต้องรับผิดทางอาญาแล้ว ผู้ขับขี่จะต้องรับผิดทางแพ่งอย่างไร กไก่ ถูกจำคุก ขอไข่ ถูกปรับ คอควาย ถูกริบทรัพย์สิน งองู ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน คำตอบนะครับ งองู ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ข้อใดถูกต้อง กไก่ กฎหมายอาญาเป็นกฎหมายว่าด้วยความผิดและการกำหนดโทษ ขอไข่ กฎหมายอาญาเป็นกฎหมายมหาชน คอควาย กฎหมายอาญาเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับแก่คนทั่วๆไป งองู ถูกทุกข้อ คำตอบนะครับ งองู ถูกทุกข้อ นายขอขายของเกินราคาเนื่องจากอ้างว่าไม่ทราบประกาศของทางราชการได้หรือไม่ กอไก่ ได้ เพราะบ้านของนายขอไม่มีโทรทัศน์จึงไม่ทราบประกาศทางราชการ ขอไข่ ได้ เพราะทางราชการไม่ส่งหนังสือแจ้งให้นายขอทราบถึงการขึ้นราคาสินค้า คอควาย ไม่ได้ เพราะบ้านของนายขออยู่ใกล้สถานีตำรวจ งองู ไม่ได้ เพราะนายขอจะปฏิเสธว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อให้พ้นความผิดไม่ได้ คำตอบนะครับ งองู ไม่ได้ เพราะนายขอจะปฏิเสธว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อให้พ้นความผิดไม่ได้ การกระทำที่ก่อให้เกิดความผิดในทางอาญาได้แก่การกระทำเช่นไร กอไก่ กระทำในสิ่งที่กฎหมายห้ามกระทำ ขอไข่ ไม่กระทำในสิ่งที่กฎหมายให้กระทำ ขอควาย กระทำในสิ่งที่กฎหมายให้กระทำ งองู ข้อกอไก่และขอไข่ถูกต้อง คำตอบนะครับ งองู ข้อกอไก่และขอไข่ถูกต้อง เจตนาตามกฎหมายอาญามี2ประเภท คืออะไรบ้าง กอไก่ เจตนาจงใจกับเจตนาประมาท ขอไข่ เจตนาโดยประสงค์ต่อผลและเจตนาโดยย่อมเล็งเห็นผล คอควาย เจตนาทางตรงและเจตนาทางอ้อม งองู ข้อขอไข่และคอควายถูกต้อง คำตอบนะครับ งองู ข้อขอไข่และคอควายถูกต้อง ผู้ใดประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษอย่างไร กอไก่ จำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 20,000 บาท ขอไข่ จำคุกไม่เกิน 10 ปี และปรับไม่เกิน 20,000 บาท คอควาย จำคุกไม่เกิน 10 ปี และปรับไม่เกิน 30,000 บาท งองู จำคุกไม่เกิน 10 ปี และปรับไม่เกิน 40,000 บาท คำตอบนะครับ ขอไข่ จำคุกไม่เกิน 10 ปี และปรับไม่เกิน 20,000 บาท นายกชกนายขอหนึ่งที นายขอล้มลง บังเอิญศีรษะไปโดนแง่หินถึงแก่ความตาย การกระทำเช่นนี้นายกจะต้องรับผิดฐานใด กไก่ นายกต้องรับผิดฐานทำให้คนตายโดยไม่เจตนา ขอไข่ นายกต้องรับผิดฐานทำร้ายร่างกาย คอควาย นายกต้องรับผิดฐานทำให้คนตายโดยประมาท งองู นายกต้องรับผิดฐานทำให้คนตายโดยไม่ประสงค์ต่อผล คำตอบนะครับ กไก่ นายกต้องรับผิดฐานทำให้คนตายโดยไม่เจตนา ความผิดอันก่อให้เกิดอันตรายแก่ประชาชนในการใช้รถใช้ถนนคือข้อใด กไก่ การนำระเบิดไปฝังไว้ในที่จอดรถ ขอไข่ การใช้น้ำมันราดทางเดินรถ คอควาย บรรทุกผู้โดยสารในลักษณะห้อยโหน งองูถูกทุกข้อ คำตอบนะครับ งองู ถูกทุกข้อ ข้อใดไม่ใช่อันตรายสาหัส กไก่ แท้งลูก ขอไข่ เสียแขนหนึ่งข้าง คอควาย เจ็บปวดทุกขเวทนาเป็นเวลา 20 วัน งองู เสียอวัยวะสืบพันธุ์ คำตอบนะครับ คอควาย เจ็บปวดทุกขเวทนาเป็นเวลา 20 วัน การขับรถโดยประมาทหมายถึงข้อใด กไก่ นายมิ่งขับรถตัดหน้ารถของนายมาก โดยจงใจทำให้รถนายมากเสียหลักพลิกคว่ำ ขอไข่ นายเขียว เจตนาขับรถชนนายขาวจนถึงแก่ความตาย คอควาย นายเหลี่ยมขับรถที่มีห้ามล้อชำรุดจนเป็นเหตุให้ชนคนตาย งองู นายจักรตั้งใจขับรถชนนายจง แต่พลาดไปถูกนายจันบาดเจ็บสาหัส คำตอบนะครับ คอควาย นายเหลี่ยมขับรถที่มีห้ามล้อชำรุดจนเป็นเหตุให้ชนคนตาย ในกรณีขับรถโดยประมาทชนผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัส ผู้ขับรถต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามข้อใด กไก่ ค่าปลงศพ ขอไข่ ค่ารักษาพยาบาล คอควาย ค่าขาดไร้อุปการะ งองู ถูกทุกข้อ คำตอบนะครับ งองู ถูกทุกข้อ กรณีตามข้อใดที่ผู้ขับรถต้องรับผิดทางอาญา กไก่ ขับรถประมาทชนผู้อื่นถึงแก่ความตาย ขอไข่ ขับรถนายจ้างไปชนรถคันอื่นได้รับความเสียหายโดยเจตนา คอควาย ขับรถด้วยความเร็วเฉี่ยวคนกำลังข้ามทางม้าลายล้มแขนหัก งองู ถูกทุกข้อ คำตอบนะครับ งองู ถูกทุกข้อ อันตรายสาหัสหมายถึงข้อใด กไก่ ตาบอดหรือหูหนวก ขอไข่ บาดเจ็บรักษาตัวเกินกว่า 20 วัน คอควาย ขาหักหรือแขนขาด งองู ถูกทุกข้อ คำตอบนะครับ งองู ถูกทุกข้อ นายวินัยขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้นายสมพลถึงแก่ความตาย และศาลลงโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี แต่เนื่องจากนายวินัยไม่เคยต้องโทษในคดีอาญามาก่อน ศาลจึงรอลงอาญาไว้ ท่านเข้าใจว่ารอลงอาญาหมายถึงข้อใด กไก่ ศาลพิพากษาว่านายวินัยไม่มีความผิด ขอไข่ ศาลพิพากษาว่านายวินัยไม่ต้องรับโทษ คอควาย ศาลพิพากษาว่านายวินัยมีความผิดแต่รอการลงโทษไว้ งองู ถูกทุกข้อ คำตอบนะครับ คอควาย ศาลพิพากษาว่านายวินัยมีความผิดแต่รอการลงโทษไว้ กรณีที่ผู้ขับขี่ขับรถโดยประมาทไปชนบุคคลอื่นใดจนถึงแก่ความตาย นอกจากผู้ขับขี่จะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนในทางแพ่งแล้ว ผู้ขับขี่จะต้องรับโทษทางอาญาในข้อใด กไก่ ประหารชีวิต ขอไข่ จำคุกไม่เกิน 10 ปี และปรับไม่เกิน 20,000 บาท คอควาย จำคุกตลอดชีวิต งองู ริบทรัพย์สิน คำตอบนะครับ ขอไข่ จำคุกไม่เกิน 10 ปี และปรับไม่เกิน 20,000 บาท ความผิดลหุโทษหมายถึงข้อใด กอไก่ ความผิดซึ่งต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 1,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขอไข่ จำคุกตลอดชีวิต คอควาย ประหารชีวิต งองู จำคุก 50 ปี คำตอบนะครับ กอไก่ ความผิดซึ่งต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 1,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นายกนกขับรถด้วยความเร็วชนรถยนต์นายขมับได้รับความเสียหาย กรณีดังกล่าวนายขมับจะต้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งภายในกำหนดเวลาเท่าใด กอไก่ 1 ปี นับแต่วันที่ผู้เสียหายรู้ถึงละเมิด และรู้ตัวผู้จะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน ขอไข่ 10 ปี นับแต่วันทำละเมิด คอควายไม่มีกำหนดระยะเวลา งองู ถูกทั้งข้อกอไก่และขอไข่ คำตอบนะครับ งองู ถูกทั้งข้อกอไก่และขอไข่
ร่วมพิสูจน์ความรอบรู้และความจำเรื่องป้ายจราจร กับมิติใหม่ของแอปพลิเคชันแห่งการทดสอบป้ายจราจรกับ application ข้อสอบป้ายจราจร